สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาซื้อของให้น้องๆกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราได้ยอดบริจาคมาที่ 24,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง
กี่คนนะ
ทุกคนเรากำลังเลือกของให้น้องอยู่นะคะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 17,000รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าหนักมากเลยค่ะ อันนี้เราซื้อของยอดอยู่ที่10,000 กว่าบาทแล้ว แต่ว่ายังคิดตังค์ไม่เสร็จยังมีอีก2,000เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายอดจะอยู่ที่เท่าไหร่
เอามึงปักมึงปัก
วันนี้มาซื้อของในซุปเปอร์ชีพ Phuket เราก็เราจะพาไปบริจาคที่พังงากันทางยอดทางมด19,130 บาท 7 8 9 10 11 12ไปดูกัน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันวันที่ 15 เราจะขนของไปที่พังงาเพื่อไปบริจาคเด็กๆที่โรงเรียนเพื่อชีวิตพังงาเบลูก้าอุปถัมภ์ค่ะ ตอนนี้ก็ระหว่างรออาหารนะตอนนี้อะตอนเย็นก็จะเป็นสปาเกตตี้และไก่ทอด แต่นี่ก็คือแบบตอนนี้ก็เป็นเกือบบ่ายสองอะ เกือบบ่ายสองแล้วก็เพื่อนเราอีก2 คนคือไปเอาอาหารเราก็เลยให้น้องๆมาทำกิจกรรม
ให้น้องๆยกมือนะคะ พี่มีคำถาม พี่คนนี้ชื่ออะไรคะยกมือกดคือให้ยกมือแล้วพี่จะถามโอเคนะใครยกมือ
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ ก็ทำได้ ระวังระวังตกนะตกวงกลมที่พี่บอกเปล่านะ
ตอนนี้กำลังทำกิจกรรมสันทนาการกับน้องๆนะคะ พี่ฟิล์มรู้สึกยังไงบ้างคะ
ปลื้มใจครับ เพราะว่าเห็นน้องๆมีความสุขแล้วก็ได้รับฟังปัญหาจริงๆก็พอจะรู้ว่าของที่เอามาก็ไม่ค่อย
โอเคเราได้
ตรงจุดประสงค์เท่าไหร่แต่ก็ช่วยได้ครับ
เพชรโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดิน
มันเดินอุ้ย
ค่ะพี่ชื่อนีน่านะคะไหนลองเรียกชื่อนีน่าก่อนเร็ว
นีน่า
อันนี้คือพี่เชนไหนเรียกพี่เชนก่อนเร็ว อันนี้คือพี่ภูมินะคะไหนเรียก ส่วนพี่คนนู้นคือพี่ชัดนะคะ คนนี้อ่ะคนนี้หล่อไหม พี่คนนี้สวยไหม ว้าว อยู่กันหรือยังอ่ะ ยังเล่นเกมก่อนเนาะ
ใจ ที่ได้มีส่วนร่วมกับน้องๆนะคะ ที่รู้สึกตื่นเต้นมากเวลาที่ได้เรียกใครออกมาเต้น
มีความสุขมากค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มาค่ะแล้วถ้าพี่ได้ไปแล้วหนูก็อยากให้พี่กลับมาอีกนะคะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
And I'm so fun what you do for us, and thank you for your time.
He can speak English. I'm so like amazing with him, and I want to support him. If everyone wants to learn English, I think you should learn with him. And I'm so happy to come here to meet everyone. Yeah, thank you.
ก็พี่ ตกใจมากที่น้องคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าพี่อยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษมันเป็นใบเบิกทางที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เจอสิ่งที่ดี เหมือนถ้าเราได้ภาษาเราจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลกว่าคนอื่น แล้วก็พี่อยากให้น้องฝึกภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษแบบนี้ ถ้ามีโอกาสพี่ก็อยากสนับสนุน แล้วก็ถ้ามีแบบสอบชิงทุนไปเรียนเมืองนอกพี่อยากให้น้องลองดูทุนเรียนฟรีในนี้มันมีอยู่
สนุกมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับตอนนี้นะครับกำลังจะ5 โมงแล้วครับ ก็คือเตรียมของทำให้น้องๆกินนะครับเพิ่งเลิกจากสันทนาการเมื่อกี้มานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะอุ่นของครับให้ร้อนสดใหม่เหมือนเดิมครับน้องๆก็กำลังรอกินข้าวกันอยู่นะครับ
วันนี้เมนูอะไรคะพี่ฟิล์ม
สปาเกตตี้ไก่ทอด แล้วก็ไก่ไร้กระดูกชุบแป้งทอดครับ แล้วก็มีข้าวผัดครับ
พี่ฟิล์มช่วยพาไปดูของบริจาคตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปกันเลย
มาเลยครับ ตอนนี้พี่นีน่าก็กำลังทำรุณกรรมเด็กอยู่เล่นเด็ก
<laughs>
ของที่พวกพี่เอามานะครับ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าบริจาคของใช้ เดี๋ยวจะให้น้องๆรับประทานอาหารในอีกประมาณ 5-10 นาทีนะครับน้องๆก็จะได้กินอาหารที่พวกพี่ๆทุกคนเตรียมไว้ให้
วันนี้เราอยู่ที่พ่อครัวเชนนะคะกำลังทอดไก่กันอยู่นะคะ ตอนนี้ร้อนไหมคะพี่เชน
ร้อนจุ่ม
พี่ซาร่าตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะ น้องๆมีกี่คนคะ
มี6 คนนะ
อ๋อ
กิจกรรมใดๆได้หมดที่นี่นะครับเปิดกว้างทางไกลให้เขาได้เข้าให้เราได้รับการศึกษาที่นี่ ภาษาไทยก็สอนกันทั้งคืนเพราะว่ากลางคืนก็เรียนภาษาไทยกลางวันก็เรียนหนังสือปกติแต่ที่เราคุยก็คือเรา ไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษครับก็พอกันสอนกันไปพอสอนกันนะครับเด็กก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการที่จะเรียนรู้นะครับเพราะว่าให้โอกาสของในโอกาสข้างหน้าก็ขอขอบคุณนะครับในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรที่นี่ดูแลเด็กๆทั้งหมดที่เป็นชีวิตก็ขอขอบคุณจริงวันนี้ก็เรานี่พอทางรองประเสริฐนี่ก็เป็นศิษย์เก่าเมื่อก่อนเป็นเวียดคุณ Phuket นะเราจบจากวันเดียวกันแหละแต่ก็เปลี่ยนมาเป็นราชภัฏแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มันไม่ได้เป็นห้องมีแอร์นะ แต่ว่าทางโรงเรียนจะมีพัดลมให้ค่ะ มีพัดลม
แล้วก็เขาบอกว่าเตียงนี้อยู่ได้ประมาณ2 ปีก็ต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
น้องร้อนไหมคะตอนกลางคืนร้อนไหม สบายไหม
สบาย
ซาร่าเราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปดูหอเด็กผู้ชายนะ อันนี้เป็นหอเด็กผู้หญิง
ฝากถึงกลุ่มที่ Phuket ด้วยนะครับ ดูกลุ่มพวกผม
ไปค่ะซาร่า
บอกเลยว่า
เกิดอะไรขึ้นคะรายงานหน่อยหัวหน้าทีม
นี่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรขึ้นหัวหน้าทีม
ต่อยกันเหรอคะ
พี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
พี่น่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
สภาพเป็นไงคะพี่ลิศ
พี่น่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ภูมิคะ
yes ma'am เลยครับผม
อันนี้คือตัวตึงนะคะ เกิดอะไรขึ้น ดูสภาพ
โอ้โหมันหัวอันนี้นะพี่ชอบกัน
แล้วดูประตูหน้าต่าง
Boxing
นี่อยากรู้ไหมวันนี้ฝีมือใคร
ฝีมือใคร ตัวเองก็เหรอ
อันนี้จะเป็น ต่างขึ้นดังห้อง
ผู้ชายนะคะ
สำหรับเด็กผู้ชายซึ่งดูพี่ดู
เนี่ยทางขึ้นดังลงอะ
ทางขึ้นลงการช่วยเหลือเข้าไม่ถึงอะนะ มันก็เลยแบบไม่มีทุนมาซ่อมแซมณจุดนี้
ใช้หมอนในการอุดฝาผนังนะคะ โคตรเท่
ห้องนี้สะอาดครับพี่
ห้องใคร
ห้องนี้อยู่กี่คน
ไม่มีใครอยู่แล้ว
ห้องใครอะนะ